สำหรับในวันนี้นะครับเราจะคุยแต่เรื่องหัวข้อนี้ แต่ว่าในเวทีอื่นนะครับ ในกกรเรามีคุยกัน แล้วก็ทางสมาคมธนาคารโดยท่านพยงนะก็ได้มีการพูดคุยในบรรดาสมาชิกธนาคารทั้งหลาย ที่จะหามาตรการ ที่จะมาช่วยลดผลกระทบจากภาษี reciprocal tariff ที่เหลือ 19%ผมเรียนนะครับ 19%เนี่ย ในภาคเอกชนเราบอกว่าเราพอใจ เพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบเชิงเปรียบเทียบกับประเทศที่เป็นคู่แข่งในภูมิภาคเดียวกัน ผลิตสินค้าเดียวกันไปในตลาดเดียวกันเนี่ย ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้การแข่งขันยังไปได้ ส่วนเรื่องที่สองนะครับเรื่องการลงทุน FDI เราก็คิดว่าไม่มีการขยับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ห่วงว่าจะมีการย้ายฐานออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้สบายใจได้ แต่เราคิดว่าอุตสาหกรรมใด ๆ ก็แล้วแต่จากเดิมที่เราส่งไปสหรัฐเนี่ยเราถูกเก็บภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% เศษ วันนี้ขึ้นไป 19%มันต้องมีผลกระทบแน่นอน แต่กระทบกับใครเราได้ทำตัวเลขออกมา สภาอุตสาหกรรมได้ทำตัวเลขและมีการ survey เบื้องต้นพบว่าอุตสาหกรรมที่มีmargin ต่ำกว่า 10%เนี่ยจะได้รับผลกระทบ จากผลกำไร นะครับ เพราะว่าต้องเรียนครับ ในสินค้าที่มีความอ่อนไหวทางราคาดีส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นของกินของใช้ เช่นอาหารเนี่ยครับอย่างเช่น กระป๋องหนึ่งเนี่ย อาหารกระป๋องเนี่ย10 บาท ราคา retail ในอเมริกา ถ้าวันนี้ขึ้น 19%ก็คือ 20%เราไม่สามารถจะขึ้นราคา retail เป็นอีก 2 บาท เป็น 12 บาท เพราะถ้าขึ้น 12 บาทปั๊บยอดขายหายเลย นะครับ อันนี้มันมีความอ่อนไหวมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังคุยกันอยู่ก็คือว่า ตอนนี้ที่ทำกันอยู่คือผู้ส่งออกผู้ผลิตเนี่ยร่วมกับผู้นำเข้าต้องแบ่งกันคนละครึ่ง หรือจัดสรรกันที่เหมาะสม เช่น 19%ผู้ส่งออกบอกว่ารับได้แค่ 10%ฝืดขึ้นคอแล้ว เพราะนั้นผู้นำเข้าช่วยไปสัก 9%ได้ไหม เพื่อจะได้ส่งถ่าย หรืออาจจะไม่ปรับราคา นะฮะไปที่ retail price แต่ถ้าบางอันไม่ได้จริงอ่ะรับได้คนละ 5%สมมตินะครับ ฝ่ายส่งออกได้ 5%ฝ่ายนำเข้าได้ 5%อีก 9%เนี่ยก็ค่อยไปส่งต่อให้กับผู้บริโภค แต่ก็มีความเสี่ยง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทางภาคธนาคารหรือว่า ธนาคารทั้งหลายสมาคมเนี่ย เรากำลังทำตัวเลขส่งให้ในเบื้องต้นในการประชุมกกรเนี่ยผมได้ยื่นให้กับคุณพยงและคุณพยงบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับธนาคารเพื่อจะได้ไปดูราย sector นะครับจะได้ช่วยได้ถูกต้องและแม่นยำว่าใครควรจะช่วยเท่าไหร่ ช่วยแค่ไหนเพื่อสามารถให้แข่งขันได้ต่อไปได้ครับนี้ครับเบื้องต้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเขาไม่อยากให้ไปย้ายฐานการผลิตเนี่ยจากจีนเนี่ยแล้วไปอินเดีย วันนั้นก็เป็นที่พูดขึ้นมาว่าจะขึ้นภาษี 100%เหตุผลไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้ reshoring อยากให้มีการย้ายฐานแล้วไปตั้งฐานในสหรัฐเพื่อจะได้ควบคุมได้ เหมือนกับกรณีที่ ซัมซุงไปจับมือกับ เทสลานะครับที่จะผลิตนาโน2นาโนนะครับที่ลงทุน 16,500 ล้านเหรียญสหรัฐที่จะทำ fabrication แห่งใหม่เหล่านี้มันเป็นยุทธศาสตร์เป็นนโยบายหลักที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยต้องการเป็นรายตัวสำคัญสำคัญแต่ว่าขณะนี้ประเทศไทยยังนะครับล่าสุดเนี่ยการประชุม BOI เมื่อเช้านี้นะครับของคณะใหญ่เนี่ยเรายังเห็นตัวเลขการมาลงทุนในประเทศไทย ครึ่งปีแรกเนี่ยตั้งเป็นมากกว่า1 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าสูงมากและแนวโน้มของทิศทางของอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องหนึ่งในนั้นคือ PCB Printed Circuit Board นะครับก็เป็นส่วนสำคัญผมคิดว่ายังไม่มีผลกระทบ แต่ในอนาคตตอบไม่ได้เพราะว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย นโยบายของท่านเนี่ยเปลี่ยนได้รวดเร็ว นะฮะขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะมี อยู่ที่ท่านนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการไม่ประมาททุกอย่างประเทศไทยจะต้องสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันไม่ว่าใครมาก็แล้วแต่เราต้องพร้อมกับการรองรับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ครับ